บ่ ที่หน้าได้พ่อเฮ็ดแม่เกิดแม่มึงแม่มึงได้เต็มกระตาหน้าได้
สวัสดีครับ
ก็ได้ข้ามเฮ็ด
มาไต่เห็ดนะครับผม ฮะ
เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ต้อง
หากิน <laughs> ย่ามกันให้กลางคืนคือเก่าครับ
แอมแปะเพิ่นก็ได้หลาย
<laughs> มาหาแอมแปะน้ำเพิ่นครับผม
แอมแปะก็ได้หลายเพิ่นเด้อ
เอามาเสียค่าช่วยผู้ละสี่ครับ
<laughs> ครับโอเคครับไปเบิ้งครับว่าสิหมานบ่ครับผม
เดี๋ยวที่งานผมกันเลยไปเลยนะครับ
เห็นก็โดนซุปพอแล้ว
หาน่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เยี่ยมก่อนบ่ได้
เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเนี่ย
แม่ได้เครื่องตัว
บูป่าบูดงอยู่พุ่น พุ่นอยู่พุ่นบูหอดป่าเขาพุ่น
บ่ได้ได้ไป
เอา เอาพี่น้อง
บ่ได้เงินได้ปลาเขาบ่ได้เนี่ย
เพิ่นเอาเห็ดปวกพี่น้องโอ้ บักหลายเลย
เยี่ยมแบบนี้ก็บ่ไหวเด้อ
อืม
โอ้ยเนาะ
บ่บอกเด้อว่าอยู่ป่าใดเด้อ
นี่แม่ได้เครื่องตูนึงเหรอ
กูก็ได้เครื่องด้วยกัน
พี่น้อง
ไม่ได้มารอด
เบิ่งบันไดครับเห็ดปวกได้พูดเตรียมตาเด้อพี่น้อง โอ้
หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
น้ำนี้เขายังอยู่เนี่ย
มื้ออื่นอยู่อยู่บ่นี่
ฮะ
มื้ออื่นมาดู
อืม
มองได้ว่าหมองโค่นเห็ดปวก
โอ้ยอย่าบอกครับอย่าอย่าบอกตำแหน่ง <laughs> เออ
เขาก็บอกโค่นเห็ดปวก
เออบอกพ่อเน็ตปวก เออ
เอาเอาได้ไปไหนทางของพี่
เออ คุยทางให้ทิปเด้
บ่ได้ทายของพี่
อืม
ผู้ได้หลายก็มูเลย
เออ
ยังไม่อยากข่อยเด้อข่อยถ่ายคลิปอยู่
โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเป็นหมู่เลย ลวงซางสวงซานอุ้ยเอามันขนาดพี่น้อง โอ้โอ้
ได้ค่าถ่ายคลิป
ขนาดมันน่ะนี่เหรอเบิ่งล่ะ
อย่างงามเลย
โอ้ เอา
คน
อืม
เปิดก่อนเลย โอ้
เอาละครับ
เสียมันบ่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
สร้างดีอะไรเตรียมตายกันหรอวะ
ไปห้องคุณ
มาครับ
ตานี่สิ
อยากกิน
กำลังตะลุยบอลช่องซานช่องซานพี่น้อง
ได้เลย
เอากันเลย
เนี่ย
ว่างไว้หมดเลยเด้ ตอนนี้คือบ่เอานี่
ฮะมันหลุดออก
รู้ก็เอาคือเก่า
นั่นบ่ เบิ่งครับเพิ่นเอามันขนาดครับก่อไปก่อหนึ่งแปลนเบิดเลยครับ โอ้
โอ้ยน้ำโอ้โหโอ้
มาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับน้ำกระสูครับน้ำเล็บเมียวกับพยานครับวินาทีนี้มี ก็ผมอยู่มาเรื่องนึงตื่นครับ โอ้
เห็นไหม
เอาละครับ
จับเอา
นี่ตัวเนาะ
ผมก็น้องก็ตั้งใจเก็บเนาะ
ผมว่าซาโบซาโบเนาะ
ตั้งใจเก็บ
ตั้งใจเก็บเนาะ
อืม
ยังโทรศัพท์ไม่ถึง
ฮะ โอ้ โอ้ จะเป็นพากันมวนคักบัดนี้โอ้โอ้ หวานเจี๊ยบ
โอ้ เดี๋ยวพ่อฟังสิ
ฮะ
เดี๋ยวผัวเอื้อนเมียบ้าน
เดี๋ยวนี้เลยว่ะ
<laughs> ไม่ไงไม่ไง
กูยังหาเห็ดอยู่อยู่มาเอิ้นกู
ไม่ไงเด็กอื่นเมียบาน
กูยังมาขาดความสุขกู นะ
ไม่ใช่นะสีน้ำก็ได้จริง
นี่หมดแดงกันน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่พวกนะสีน้ำก็ได้
หมดแดงกัด
โอ้คนน่ะโอ้หมดแดงกับพยานพี่น้องมัน
ย่านหยังย่านว่าได้เห็ด
อืมป้า
การนักการนี่บ่ยันหยังทุกแนว
โอ้
เอ้าเนี่ย
ไปไปพักโยกันไปหาไข่บ่พักเด้อข่อย โอ้เฮ็ดไปเมียนก็ได้มึงได้ก็ได้หลายไปเมียนก่อน
ป้าไป โอ้เฮ็ด ดูตาย
โอ้ ป้าเล็บแมวจนน้องมีน้ำวะ
ช่วงนี้ปลาเล็บแมวกับบ่มีน้ำพี่น้อง
อืม
ที่แม่ไหนช่วงไว้จะคุ้มหน่อยๆหรือจะเกินคน
เนี่ยเนี่ย มาพุ่น
อืม
เนี่ย
อย่ามาเอาเด้อข่อยจองแล้ว
เอาใส่แต่ตาก่อย
เก่งมาตายหนู
พูนพูนพูนเอาดิ
คุณใส่กับตากูก็ได้
เอาอันนี้กระตาเขาบ่เนาะ
เอากระต่ายน่ะติวอยู่สิ กูได้มีโทรศัพท์สิ
ลูกกระตาเขาบ่
เออ
เห็นปะ
แม่นลงกับตากูเตะ
ลูกกระตามา
เตะกับหวาน
ว่าอยู่คือบ่เต็มน้องหมู
เอาไม่ใหญ่ดิเนี่ย
โอ้
บนพี่น้อง
โอ้พี่น้องมึง
หาพ่อก้อน
อืมฮะอืมสามสี่ดอกพี่
อยู่ในป่าเบิ่ง
เอาสิไอ้อยู่ตรงนี้ โอ้คุณนักโทรศัพท์กัน
ดูอย่าห่วงเด้อล่ะติ
ขึ้นแล้วนะ แหไปแล้วมึง
โอ้ หลายแฮง
บ่มีหัวเสียมพี่น้องเอ้ยจะรู้ตัวค่ะ
อืม พุ่นเด้ออันนี้อยู่ป่าโคกย่างสีสุราษฎร์พุ่นนะครับเนี่ย
นี่มันหา หากับบ่ยังดอกเนาะ
ของตัวแทบไม่อยู่สิกินแม่ผมก็ไปเหยียบกับ
เออเบิ่งมันบ่มีในคนเนาะ
เจ๊ ลงไปหาเห็ดไข่อยู่คู่สายไงนะ
เอาไป
โอ้ยแม่กินได้หลายของกูเป็นได้ละ
ใส่โอ้
แม่ได้เต้าตาดอกบานว่ะใส่หอยปีดี
คุณครับ เด็กคนละตาละตาเลย
เนี่ยที่หลายอยู่ นี่มู่นึงกับดี
งานมึงเนาะโนโจ้คนงานนะ
หาโมโมกัน จะไปลากยิบลองกันด้วยเหรออยู่ที่ไหน
นี่พี่น้อง เด็กคนละตาเลยครับผม
ลงไว้แล้วล่ะกูมาก่อน
อืม
บ่เคยเห็นเห็ดไข่อันปวกหมูเดียวสิเป็น ไปพี่น้องพ่อแล้วคนละตากับพ่อแล้วบัดนี้เมียบ้านแล้วพี่น้อง
คือจังบอกคือยังมันหาไงนี่แหละคือยังมันมีตัวไปนี่แหละว่าแบบดวง
<laughs> ฟุกนี่ครับผมได้เต็มตาสุกคนสุกคนครับ โอ้ นี่ครับมีแต่คนมันหมานครับมื้อนี้
มาเนี่ยพี่น้อง
อย่าแม่นบ่ได้มาน้ำเขาครับ
น้ำ
<laughs> หลง
ลงโขง
เออผู้ลางคนหลงโขกมาพอกันพอดีครับ ดวงดีครับ
โน่นายแยกไปเอาเสียสมมาได้ พ่อนั่นเนี่ยมาหามาหาหายตัวมา